ถ้าบอกว่ารักคำเดียวเพียวไปหรือเปล่างั้นไอ้มันคง
ป้า นี่ป้าคิดยังไงอ่ะไปเอาเงินคุณโรมเข้ามา500,000เนี่ยป้า
ที่จริงอ่ะฉันก็ไม่ได้อยากจะเอาหรอกแต่คุณโลมก็ให้มาเองแกก็เห็นนี่ แต่ถ้าฉันเอาเงินก้อนเนี้ยไปโปะหนี้บ้านเนี่ยบ้านหลุดจำนองเลยนะเว้ย ไอ้ก้านมันจะได้ไม่ต้องทำงานหนักหลังขดหลังแข็งเหนื่อยแบบทุกวันนี้ไงจริงไหมก้าว
ก็จริงของแม่
ป้าฉันขอโทษนะป้าแก่ปูนนี้แล้วป้าคิดไม่ได้หรือไง
เอาไอ้นี่
จริงอะป้า คุณโรมกับเจก้าน่ะเขาไม่ได้เป็นแฟนกันอีกอย่างอะเขาก็ไม่รู้จักกันด้วยอยู่ดีคุณโรมเอาเงินมาให้500,000ป้าว่ามันไม่แปลกเหรอ
ก็จริงของพี่มอส
ถึงวันนี้ยังไม่เป็นแฟนกันแต่เดี๋ยวอีกหน่อยก็ต้องเป็นแฟนกันคนเป็นแฟนกันช่วยเหลือกันก็เป็นเรื่องธรรมดา
ก็จริงของแม่นะ
เนี่ย สมมุตินายมอสถ้านางแตงเมมันเดือดร้อนเรื่องเงินเนี่ยแกจะช่วยมันไหม
ไม่ช่วยเพราะฉันไม่มี
ก็จริงของพี่มอส
โอ้ยไอ้ก้าว มีความคิดเป็นของตัวเองมั้ยเนี่ย
มี ก้าวเชียร์ให้พี่การเป็นแฟนกับพี่ขุนปราบ
โหไอ้นี่คุยกันเรื่องคุณลอมอยู่มาปวดเรื่องในปากทำไมเนี่ย
อ้าวแม่ก้าวพูดจริงนะ ก้าวสังเกตมาตั้งนานแล้ว พี่ขุนปราบแอบดูแลพี่ก้านตลอดเลย แล้วพี่ก้านอ่ะก็ดูเหมือนไม่รังเกียจด้วยนะ ก้าวว่าลึกๆแล้วเขาก็ชอบกันแต่เขาแค่ไม่รู้ตัว
จริงเหรอไอ้ก้าว นี่แม่คิดว่าที่ผ่านมาแกพูดเล่นนะเนี่ย
ถ้าแม่ไม่เชื่อก้าวแม่ก็ลองจับตาดูพี่ก้านกับพี่ขุนปราบดูสิ
เฮ้ย แล้วเช็ค500,000ฉันหายไปไหนเนี่ยฮะ
อยู่นี่ป้า
เอามาเลยนะไอ้มอส
ไม่ให้มอสจะเก็บไว้กับมอสก่อนจนกว่าเจ๊ก้านจะกลับมาไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวป้าเอาไปใช้ก่อน
เฮ้ยไม่ได้นะไอ้มอส
ไม่ให้
เดี๋ยวเช็คหายขึ้นมาเอาไหมไอ้มอส
เก็บไว้กับมอสก่อน
ไอ้ก้าน เมื่อกี้แกเป็นอะไรวะ ทำไมแกพูดจาเหมือน แกเป็นแม่แก้วคนรักของพี่ขุนเลยอะ
ฉันไม่รู้ตัวเลยว่ะ ว่าฉันพูดอะไรออกมา พอฉันฟังจดหมาย ฉันกลับรู้สึกว่า เหมือนฉันเป็นคนเขียนจดหมายนั้นขึ้นมาเองอะแก สิ่งที่แม่แก้วโดนกระทำ ฉันรู้สึกตามหมดเลยอะ เศร้า เสียใจ เจ็บปวด และพอตอนที่ฉันเห็นนายปราบร้องไห้ หลังจากนั้น มันก็ออกเป็นแบบที่แกเห็นอะ
หรือว่ามันจะจริงแบบที่พี่ขุนเคยบอกว่าแกคือแม่แก้วกลับชาติมาเกิด แล้วที่แกเคยบอกฉันว่า ชีวิตแกเหมือนรอใครสักคนอยู่ อย่าบอกนะว่าเป็นพี่ขุนน่ะ
บ้าแก ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่ก็ดีละ พี่ก้าน แกห้ามคิดอะไรกับพี่ขุนเด็ดขาดเลยนะเว้ย แกรู้ไหม เมื่อกี้ที่ฉันเห็นแกกอดกับพี่ขุนอะ ฉันเจ็บมากเลย ฉันชอบพี่ขุนจริงๆนะ แกก็รู้ว่าตั้งแต่เราเป็นเพื่อนกันมา ฉันไม่เคยขออะไรแกเลย แต่เรื่องเนี้ย ฉันขอนะก้าน
แม่การ <coughs> แม่การ พี่ขอบใจเจ้ามากที่ช่วยเตือนสติพี่ พี่นึกออกแล้วว่าพี่จะใช้วิธีใดเอาดาบคืนจากตำรวจ
แค่ว่าลายอักขระเหมือนบนดาบพิชิตชัย ตำรวจเขาจะเชื่อวะ
ในปราบบอกฉันว่าลายอักขระแบบเนี้ยมีเฉพาะบนดาบพิชิตชัยของนายปราบคนเดียวเท่านั้น และถ้าเราวาดต่อหน้าเขาขนาดเนี้ยยังไงตำรวจก็ต้องเชื่อว่านายปราบเนี่ยเป็นเจ้าของดาบจริงๆ
ครับ เหมือนเป๊ะเลยครับผู้กอง หรือว่าเขาจะเป็นเจ้าของดาบจริงๆ
ผมยอมรับนะครับว่าคุณเนี่ยวาดได้เหมือนมาก แต่หลักฐานแค่นี้มันยังไม่เพียงพอ คุณอาจจะจำลายของดาบแล้วก็มาแอบอ้างว่าเป็นเจ้าของได้
ข้าไม่ได้แอบอ้าง คืนดาบให้ข้าเถอะข้าจำเป็นต้องใช้ดาบเล่มนั้นเพื่อกลับไปปกป้องคนรักของข้า
ใจเย็นก่อนนะครับนั่งลงก่อน ทางเราเนี่ยก็อยากจะมีเวลาให้คุณได้พิสูจน์มากกว่านี้ว่าดาบเล่มนี้เป็นของคุณจริงๆแต่เราเห็นว่าดาบเล่มนี้เป็นของเก่าของโบราณ เราก็เลยให้กรมศิลป์นำไปตรวจสอบตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วครับ
อ้าว อย่างนี้ก็แปลว่าดาบพิชิตชัยไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วเหรอคะ
ครับ
เอ้าแล้วทำไมไม่บอกแต่แรกอะคะให้วาดอยู่ทำไม
ก็พวกคุณไม่ถามอะมาถึงก็วาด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 อย่างเดียวเลยอะ
กรมศิลป์คือผู้ใด พาข้าไปหากรมศิลป์ไปเดี๋ยวนี้
ดาบสมัยอยุธยาจริงเหรอ ทำไมใหม่ได้ขนาดนี้ อาจารย์อาทิตย์ครับ ผมมีของโบราณชิ้นหนึ่งอยากให้อาจารย์ช่วยตรวจสอบหน่อยครับ ถ้าอาจารย์ตรวจสอบแล้วเนี่ย มันเป็นอย่างที่ผมคิด มันจะเป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่เลยครับอาจารย์ ใช่ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ